อรรถกถาพาหิยะชาดก ว่าด้วยเป็นคนควรศึกษาศิลปะ เช้าวันหนึ่ง ณ ธรรมสภา มีภิกษุกลุ่มหนึ่งกำลังนั่งจับกลุ่มสนทนากัน เมื่อหลายวันก่อน พระเจ้าลิชวี มาทำบุญที่พระมหาเชตวัน พระองค์ทรงพาภรรยามาด้วย เรานั้นเห็นครั้งแรก รู้สึกแปลกใจนิดหน่อย ทำไมหรือ ก็พระเจ้าลิชวีนั้นช่างงดงามอย่างกับเทพบุตร แต่ภรรยาของพระองค์นั้น ขี้ริ้วขี้เหร่ตรงข้ามกับพระองค์ทุกประการ ขนาดนั้นเลยหรือ ใช่ ไม่รู้ว่าทรงอภิรมย์กับเทวีได้อย่างไรกันนะ ขณะเดียวกัน พระศาสดาทรงเสด็จผ่านมาพอดี ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอนั้นคุยอะไรกัน เรื่องพระเจ้าลิชวีและพระมเหสีของพระองค์พะยะค่ะ กระหม่อมแค่สงสัยว่าทั้งสองพระองค์ดูไม่เหมาะสมกันเลย แล้วทำไมถึงเคียงคู่กันได้ เมื่อพระพุทธเจ้าได้ยินดังนั้น จึงตรัสขึ้น เช่นนั้นเองหรือ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เจ้าลิชวีนี้ไม่ใช่แต่ในตอนนี้เท่านั้น แม้ในอดีตก็ทรงอภิรมย์กับหญิงที่มีร่างกายอ้วนเหมือนกัน แล้วทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกะดังต่อไปนี้ ในอดีตกาล สมัยพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในเมืองพาราณสี มีท่านอำมาตย์คอยทำหน้าที่รับใช้ วันหนึ่ง ขณะที่พระองค์ทรงประทับอยู่บนบัลลังก์ พลันทอดพระเนตรผ่านหน้าต่างบานใหญ่ ลงไปยังพระลานหลวง ที่ตอนนี้มีต้นไม้หลากหลาย ถูกจัดเรียงอย่างสวยงาม ขณะนั้นมีหญิงอ้วนกำลังเดินลัดลานหลางอยู่ แต่ได้เกิดสิ่งไม่คาดฝันขึ้น อาการปวดท้องหนักเข้าโจมตีนางอย่างรุนแรง โอ้ย ข้าศึกบุก ใบหน้าเหยเก เต็มไปด้วยความเจ็บปวด พยายามหาห้องน้ำที่ตั้งอยู่ใกล้ๆ แต่อนิจจาเหมือนฟ้าไม่เป็นใจ ไม่มีวี่แววแม้แต่น้อย โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ทำไมมาปวดตอนนี้เนี่ย เอาวะ แถวนี้ก็ได้ เจ้าตัวหันรีหันขวาง สอดส่องว่ามีใครอยู่แถวนี้หรือไม่ ก่อนวิ่งจุดไปที่โคนต้นไม้ใหญ่ พร้อมกับถกกระโปรงขึ้น นั่งลงทำธุระ เฮ้อ ค่อยยังชั่ว ที่หลังกินอะไรต้องระวังมากกว่านี้แล้ว ผ้าคลุมผ้าคลุม หญิงสาวมีท่าทีเลิกลัก ก่อนจะใช้มือคว้าผ้าแล้วมาคลุมหัวไว้ ฮ่าฮ่า นางช่างน่ารักอะไรเยี่ยงนี้ ท่านอำมาตย์มีท่าทีแปลกใจ พระองค์เป็นอะไรหรือ ทำไมจู่ๆก็ยิ้มขึ้นมา ดูนั่นสิ หญิงผู้นี้ถ่ายอุจจาระแถวพระลาน ดูไม่งามเสียเลย คนทั่วไปคงจะเข้าใจแบบนี้ แต่สำหรับข้า ถึงแม้จะดูหยาบคาย แต่ความจริงแล้ว คงจะเป็นคนขี้อายมากๆ เอาผ้านุ่งคลุมตัวจนมิด คงจะกลัวคนเห็นเข้า ด้านหญิงสาวที่ตอนนี้ถ่ายอุจจาระเสร็จแล้ว รีบยืนขึ้น หันซ้ายหันขวาแล้วเดินออกไป พระราชาที่ดูภาพเหตุการณ์ทั้งหมด ข้าว่านะ ท่านอมาตย์ ผู้หญิงคนนี้คงจะเป็นสาวพรหมจรรย์แน่ ทำไมล่ะ พฤติกรรมนั่นไง ถ้าเป็นหญิงสาวที่มีลูกแล้ว คงจะไม่ใช้ผ้าคลุมหัวหรอก ก็จริงอย่างของพระองค์ สายตาที่พึงพอใจจ้องมองไปยังหญิงอ้วน ช่างกระมิดกระเมี้ยนยิ่งนัก ถ้าใครได้เป็นภรรยา ลูกที่เกิดมา ต้องเป็นผู้มีบุญแน่ๆ ท่านอมาตย์ ข้ารู้สึกถูกใจ หญิงสาวผู้นั้นยิ่งนัก ช่วยข้าหน่อยได้ไหม พานางมาพบข้าที เมื่อท่านอมาตย์พานางมาพบแล้ว จึงแต่งตั้งเป็นอัครมเหสี หญิงสาวเป็นที่โปรดปรานอย่างมาก ไม่นานนัก ก็ประสูติพระโอรสองค์หนึ่ง และพระโอรสของนางก็ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิแห่งพาราณสี บุคคลควรศึกษาศิลปะทั้งหลาย ชนทั้งหลายที่พอใจในศิลปะนั้นก็มีอยู่ แม้แต่หญิงที่เกิดในจังหวัดชั้นนอก ก็ยังทำให้พระราชาทรงโปรดปรานได้ ด้วยความกระมิดกระเมี้ยนของเธอ พระโพธิสัตว์กล่าวคุณของศิลปะทั้งหลาย อันสมควรแก่คุณค่าของการศึกษาด้วยประการฉะนี้ พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประชุมชาดกว่า คู่สามีภรรยาในครั้งนั้น ได้มาเป็นคู่ภรรยาสามีในบัดนี้ ส่วนอำมาตย์ผู้เป็นบัณฑิต ได้มาเป็นเราตถาคตฉะนี้แล